เรื่องของอีโบลานะคะหลังจากที่มีข่าวว่าชายชาวอังกฤษเดินทางไปประเทศที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดของอีโบลาไปเสียชีวิตอยู่ที่ภูเก็ตหลายคนตื่นตระหนกค่ะว่าเอ๊ะเกี่ยวข้องไหมกับเรื่องของเชื้อไวรัสชนิดนี้ล่าสุดผลตรวจออกมาแล้วนะคะว่าไม่เกี่ยวข้องกับอีโบลาค่ะ
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
เรื่องนี้เปิดเผยมาจากการตรวจสอบของกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่เก็บตัวอย่างเลือดของผู้เสียชีวิตส่งตรวจยืนยันทางห้องปฏิบัติการเพื่อหาเชื้ออีโบลาสองแห่งค่ะคือไปตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และที่ศูนย์ความร่วมมือองค์การอนามัยโลกเพื่อการวิจัยโรคติดต่อไวรัสสัตว์สู่คนณคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะโดยทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์นั้นกล่าวว่า
โซเชียลมีเดียทั้งหลายว่ามีผู้ป่วยอีโบลา
ผลการตรวจจากทั้งสองแห่งนั้น
ก็เคสนี้เนี่ย
ให้ผลยืนยันนะคะตรงกันเลยค่ะว่าไม่พบเชื้ออีโบลา
เป็น ไทย อายุ สี่สิบแปดปีนะครับ
ดังนั้นจึงไม่มีหลักฐานที่ระบุได้ว่าชาวต่างชาติที่เสียชีวิตจากการ
กลับมาจากไลบีเรียเมื่อวันที่สิบแปด แล้วก็มาถึงประเทศไทยในวันที่ยี่สิบ
ติดเชื้ออีโบลานะคะซึ่งกระทรวงเองก็จะยังคงมาตรการเฝ้าระวังอีโบลาในกลุ่มของคนที่เดินทางมาจากพื้นที่ระบาดของโรคอย่างเข้มงวดทุกวัน
นะครับ ตอนบ่าย นะครับก็เข้าสู่ระบบเฝ้าระวังของเราตามปกติได้รับคำแนะนำว่า ก็ตรวจร่างกาย
ค่ะ
ตามมาตรการที่กำหนดเอาไว้ค่ะส่วนกรณีอีกเหตุหนึ่งนะคะที่จังหวัดตราดค่ะ
เบื้องต้นนะครับก็ไม่มีไข้ แล้วก็ได้รับคำแนะนำว่าถ้ามีอาการต่างๆ ก็ให้ติดต่อ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดพบว่ามีผู้ที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคการติดเชื้อไวรัสอีโบลาเป็นชายสัญชาติออสเตรเลียนะคะอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเดินทางกลับจากประเทศคองโกมาถึงประเทศไทยเมื่อ สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะแม้ว่าชายคนนี้จะไม่มีอาการไข้แล้วก็ไม่มีอาการที่อยู่ในข่ายของโรคนะคะแต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่ดูอาการกัน ยี่สิบเอ็ด วันค่ะนับตั้งแต่วันที่เดินทางออกจากพื้นที่การระบาดคือเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมจะเฝ้าดูอาการไปถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะแต่ว่าก็ขอเลยนะคะว่าชาวตราดนั้นไม่ต้องกังวลใจ
ค่ะ
เพราะเชื่อว่าจะไม่กระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยวเพราะว่าชาวต่างประเทศรายนี้ก็เข้ามาเพียงเพื่อการต่อวีซ่าเท่านั้นนะคะแต่ว่าต้องแจ้งให้เครือข่ายทราบเพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วก็ให้เกิดความรู้ไม่อยากจะให้เกิดการตื่นตระหนกหรือว่าตกใจกันค่ะ
ค่ะและทางด้านของนายแพทย์โสภณ เมฆธนนะคะอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะก็กล่าวว่าผลการเฝ้าระวังผู้เดินทางมาจากพื้นที่ระบาดโรคอีโบลาจนถึงวันนี้นะคะยอดสะสมทั้งหมดคือ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คนค่ะเฉลี่ยวันละประมาณ ยี่สิบหก คนร้อยละ เก้าสิบหก คนนะคะเดินทางมาโดยเครื่องบินซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะก็จะได้มีการเฝ้าติดตามอาการผู้เดินทางเหล่านี้ทุกวันประชาชนไทยสามารถใช้ชีวิตกันได้ตามปกตินะคะโดยไม่ต้องกังวลวิตกว่าผู้ป่วยโรคนี้จะแพร่เชื้อได้เพราะว่าเมื่อมีอาการป่วยแล้วโดยอาการสำคัญเนี่ยคือจะมีไข้สูงอย่างเฉียบพลันปวดศีรษะอาเจียนท้องเสียอ่อนเพลียนะคะหรือว่ามีเลือดออกในขณะนี้ยังไม่พบผู้ติดเชื้ออีโบลาในประเทศไทยนะคะด้านการป้องกันโรคอีโบลาค่ะขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยหลีกเลี่ยงหรือว่าเลื่อนการเดินทางไปยังพื้นที่ระบาดออกไปก่อนและถ้ามีข้อสงสัยนะคะสามารถสอบถามสายด่วนกรมควบคุมโรคได้ที่หมายเลข
ค่ะ
หนึ่งสี่สองสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สถานการณ์โรคอีโบลาล่าสุดนี้นะคะทางด้านขององค์การอนามัยโลกค่ะได้รายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบผู้ป่วยรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะคะและในจำนวนนี้เสียชีวิตไปแล้ว สี่พันเก้าร้อยยี่สิบสอง รายค่ะทั้งนี้องค์การอนามัยโลกได้มีการประกาศให้ประเทศเซเนกัลและไนจีเรียเป็นพื้นที่ปลอดโรคอีโบลานะคะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด และ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามลำดับเนื่องจากว่าไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ติดต่อกันเป็นระยะเวลา สี่สิบสอง วันแล้วนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็มีทั้งเรื่องที่เป็นข่าวดีด้วยนะคะ ที่บอกว่า
ใช่แล้วค่ะ
ถือว่าเหมือนปลอดเชื้อไปบ้างแล้วในบางส่วนของหลายประเทศค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเพราะว่าไปทางไหนนะคะก็จะเห็นแต่คนเดินเข้าวัดไปทำบุญกันทราบว่าวันนี้น้องแนสไปทำบุญที่วัดมา
ช่วงนี้นะ <laughs> ค่ะ ใช่